ชื่อทาโร่นะครับกนกพลลีลาบุรพงศ์ครับ
มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
เตรียมพัฒน์ครับ
เตรียมพัฒน์เข้าเตรียมอุดมสายอะไรเอ่ย
ศิลป์เยอรมันครับ
ลำดับที่
หนึ่งครับ
อยากให้แบบช่วยฝากอะไรถึงแบบรุ่นน้องที่กำลังเตรียมตัวหน่อยว่าเฮ้ยเราควรเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่มอะไร
พี่เตรียมตัวมสามนะครับสำหรับรุ่นน้องพี่ก็อยากให้น้องเตรียมตัวก่อนมสามเลยนะครับใช่ครับ
ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ เออนี่ค่ะเตรียมตัวมสามมาได้ที่หนึ่งเลยอ่ะเก่งมากนะฮะวิชาไหนที่แบบว่าเป็นตัวช่วยในการสอบติดมากที่สุด
ของผมถนัดภาษาอังกฤษพอดีครับผมว่าก็เป็นคะแนนตัวช่วย
อืม และคิดว่าวิชาไหนที่แบบว่าทำร้ายชีวิตตัวเองมากที่สุด
วิชาที่ <laughs> ไปสอบก็ไม่ค่อยรู้ก็คือสังคมเลยครับผมไม่ค่อย
เพราะว่าเนื้อหามันเยอะใช่ปะ
ใช่ใช่ครับเนื้อหามันกว้าง
ฝากอะไรถึงแบบรุ่นน้องอยากพูดอะไรพูดได้เลยฮะ
สำหรับรุ่นน้องที่อยากเข้านะครับพี่ก็ขอให้ติดแล้วก็ขอให้น้องตั้งใจนะครับ
โอเคครับผมยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ